อ่าน้องออมก่อน 50 ปีออมกับเซ็นทรัล renovate ใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เราได้มาเดินตอนอายุเท่าไหร่สำหรับออม
ตั้งแต่จำความได้เลย ตั้งแต่แบบมาเล่นของเล่นข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องของเล่นด้วย
มันมันมีแบบโซน แม่แต่ถ้าชิดลมปะ
อ๋อ
อุ๊ยชอบใช่สิใช่ใช่ไปก่อน
ใช่ใช่
นี่แหละนี่แหละ
ใช่ไปก่อนเพราะเราอยู่ Centralchidlom ใช่ไปก่อน
เออ
ใช่ใช่ใช่ก็คือก็นั่นแหละค่ะแล้วก็มาเล่นตั้งแต่ที่มันมีแบบเหมือนสวนสวนสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่จำความได้เลย
อ่า
อ่า วันนั้นตอนเด็กมาเล่นของเล่นแล้ววันนี้เป็นสาวเราชอบชั้นไหน
เออชอบชนิดเลยนะคะ
เออ
เครื่องสำอาง Fine Jewelry ต่างๆ
บิวตี้เออ
และ Beauty
เออ
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เอออ่าให้ต้องออมอวยพร
ไว้พอเซ็นทรัลชิดลมหน่อย
เป็นเป็นคุณนะ
ค่ะก็ออมนะคะ ขอให้ Centralchidlom เนี่ยอยู่เป็นห้างที่มีครบทุกอย่างแบบนี้ตลอดไปอยู่เคียงข้างคนไทยแบบนี้ตลอดไปแล้วก็เอาเอ่อร้านเจ๋งๆมาให้พวกเราได้เดินช้อปปิ้งกันเยอะๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อ่าพี่ถามถึงเรื่องรับปริญญากับทีมงานที่เราจัดสวยสับที่ให้ทุกคนแต่เราเป็นอาชีพเป็นยังไงบ้าง เราคาดหวังว่ามันเป็นอย่างนั้นไปหรือมันเกินหวัง
ไม่คือหนูแบบแซวแฟนคลับไงแบบแบบแซวประมาณว่าอย่าท้านะเดี๋ยวหนูจัดธีมเป็นขบวนแห่นะอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเอาเลย เล่นใหญ่แบบตีกระบังพอกผิวมาเลย หนูก็อึ้งก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้เราขนาดนี้คือมันก็เป็นความแบบ ความน่ารักอะเนาะ
เออ แล้วเห็นภาพไหมระหว่างที่เราเข้ารับปริญญาอยู่แม่กับแฟนคลับก็แบบเต้นรถแห่กันข้างนอกสะใจมาก
น่ารักค่ะน่ารักมากเป็นภาพที่น่ารักมากแล้วก็แบบออกไปไหนก็จะมีคนทักแต่เรื่องงานรับปริญญา
เออ
ว่าแบบมีขบวนแห่หรออะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ใหม่ๆหนึ่งครั้งในชีวิต
เออ
เออ
ตอนแรกเราเราอ่าตอนแรกเราคิดไหมว่าจะมีโปรเจกต์อะไรแบบนี้มา
ไม่คิดค่ะเพราะหนูแค่ท้าแฟนคลับเฉยๆแฟนคลับหนูคืออย่าท้าเลย
อ๋อ
เพราะว่าท้าแล้วทำหมด
อ่า
อ่าซึ่งเราก็ท้า
ถามว่าอะไรนะ
ท้าเลย
ถามว่าอะไรบ้าง
ท้าแบบ feel แบบแน่จริงแม่ก็ใส่ชุดคอกิ้งก่าแขนกระดิ่งสิอะไรอย่างเงี้ยมาเลย
แล้วแม่ก็ใส่จริง
น่ารักมากๆค่ะ
อ่า แสดงว่าหลังจากนี้เราต้องมีเรื่องท้าเรื่อยๆนะ จะได้มีอะไร
อ๋ออย่าเลยค่ะเพราะเขาทำจริงอ่ะ
มีมี
มันหนัก
ล่าสุดเขาบอกอะไรนะ ถ้าออมทำอะไรสักอย่างเขาจะกินอาหารแมว
เออ
แล้วเขาก็กินอาหารแมวแทน
แล้วก็
แล้วเราถ้าเขากินเรากินกับเขาไหม
แล้วหนู หนูบอกไม่ต้องกินพี่ พี่ทานเล่นๆก็ได้บางทีอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ถ้าเรากินเขากินเรากินกับเขาไหม ถ้าเขาท้ามา
ไม่
ทำไมอะแฟนคลับเราต้องให้ใจ
ขอผ่านรักคือรักแต่ว่าแบบเอออาจจะไม่อร่อย
ใจ
อาจจะแบบกินข้าวแทนอะไรอย่างงี้
อ๋อ
มีไหมมีมีความคิดที่อยากจะท้าอะไร
ใช่
ท้าอะไรนะมีนะ เขาเป็นพิเศษไหมไหม
ไม่มี เราจะท้าให้ได้เลยสิ
เออ
เออ
เราต้องมีสิเราเราออมเราจะยอมได้ไง
เขาไม่เคยท้าหนูกลับนะ
เออ
อันนี้คือกำลังท้าทายอยู่
นี่กำลังเออ
กำลังท้าทายอำนาจมืดอยู่ ไอ้เจ้าความรัก
เอ
เอ
ไอ้
อ
อ
เจ้าไข่เจียว
แต่ส่วนใหญ่เขาจะท้าเรื่องการแต่งตัวของเรา
ใช่ว่าลดแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อเนี่ยเออ
อะอย่างตอนนี้
อะไรอย่างงี้
รับปริญญาก็แล้วซีรีส์เริ่มถ่ายเมื่อไหร่
ก็ไม่บอก
เอา
เออ
ทราบแต่ไม่บอก
เออ
เออเป็นไงตื่นเต้นแค่ไหนเพราะว่าหลิงออมก็มาดังมาแล้วดิวลี่ก็กำลังมาสูสีกับหลิงออม
เออ
เอ่อดิวรี่เหรอดิวรี่ใครนะ
คุณดิว
คุณดิวกับพี่
คุณดิว
อ๋อ
เชอรี่
คุณดิว
ออมได้เป็นออมได้เป็นริว
เออ
เอ่อดิวรี่ คืออันนั้นเป็นหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรก็คือเล่นๆกันเฉยๆอะ
อ้าว
เออ
เออ
ถ้าเกิดเขามาจริงพูดเธอ
เออเห็นบอกว่ามีส่วนมีอยู่ในซีรีส์เราด้วย
เธอเธอยังไง
กลัวไหมกลัวไหมกลัวคู่ใหญ่ไหม
ไม่ไม่ใช่ในซีรีส์เป็นอะไรก็ต้องคอยติดตาม
โอ้
อ้าว
ไม่หลุดเลยอ่ะ ไม่หลุดเลยอ่ะ
ครั้งนี้หนูเปลี่ยนไปแล้ว เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
แต่แต่เขามาในตอน EP ไหน
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
แปลว่า
แต่ว่าหลอกออมไม่ได้แล้ว
ไม่บอก
ไม่บอก
หลอกน้องออมไม่ได้แล้ว
ไม่บอก
อ๋อแต่ว่ามีแต่ไม่ว่ามีเขาจริงๆใช่ไหม
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
รอติดตามเหรอรอติดตาม
รอติดตามค่ะรอติดตาม
กลัวโดนปรับหรือว่ายังไงเนี่ย
กลัวโดนปรับ
อ๋อ
หรือว่าวันนี้เรามาคนเดียวก็เลยไม่มีคนหาร
เออไม่มีคนหารด้วย เพราะว่าทุกคนเขาก็อยู่เงียบๆมีแค่เรานะ
เออ
อ๋อเดี๋ยวเสียงคนเดียวเต็มๆเหรอ
ที่ที่ผ่านมาเวลาหลุดมันเจอยังไงบ้าง
ตลกค่ะไม่มีอะไรก็เนี่ย หน้าเดิมๆนี่แหละก็หลุด
เออ
โอ้โหโวยเลย
หลุดใส่หน้าเดิมๆ
เออ เออเออ
ไม่แต่เราก็มี spoil ก็ปล่อยนิดนึงไง
เออ
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าตั้งตั้งใจมากๆที่สุดเลย
ได้
อ่า
จ้า
อ่า ค่ะเออ
จ้า จ้า จ้า
ดูสีหน้าสิ
ถ่ายรูปค่ะ
ออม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 แต่ให้เขาเก็บผมนี่เราไม่เห็นแพท
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเอามา
เออ
เอากล้องพี่ก่อนค่ะกล้องพี่ก่อนอ่ะ
เห็นเห็นอยู่ปะ
เห็นเห็น
ไม่เป็นไรปล่อยไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปให้เขาไปเก็บหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเออเออเออเอียงข้างเอียงข้างอ่ะเอาเอากล้องพี่ค่ะสายตาค่ะสายตาค่ะสายตาอ่ะแป๊บนึงโพสท่าหน่อยค่ะเออโชว์เครื่องเพชรเออโชว์เครื่องทองเออเออเวลาเปลี่ยน
เออ
แต่
ทำเออ
ยังไม่เห็นนะไม่
อ่ะน้องออมน้องออมน้องออมลูก
เออ
ไปเลย
ไอ้รูปนึงไงรูปนึงอ่ะสายตาสายตา
อย่าหันข้างมาอย่าหัน
อ่ะไปอย่างนี้นะ
เออ
ไปอย่างนี้นะ
เออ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 
เออ
หนึ่งสอง
เออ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 ไปไปแพนไปแพนไป
เออสายตาสายตาสายตาเออเออชูมือเออ
อ่ะแล้วมานี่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 เออเออ
ล็อกตาล็อกตาห้ามกระพริบล็อกตาห้ามกระพริบเออ ล็อกไว้ ล็อกไว้ อย่ากระพริบนะ เออ หมุนไป เออ ห้ามกระพริบ ห้ามกระพริบ เออ
ตาแข็งนะคะตาแข็งนะคะ
เออ
อ๋อเอา